กองครับก็โดยปกติต้องทำ ATK ครับปกติทีมของทางรังสิตนะครับเขาจะทำ ATK ก่อนมาตรวจก่อนมารักษา หรือว่าขออนุญาตนำดู
ในลำดับแรก มีภาพยนตร์สั้นเรื่องหนึ่ง ที่นี้ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมภาพยนตร์สั้นที่ได้รางวัล
ก้อนมันเป็นก้อนดีหรือก้อนไม่ดีนะ
ก้อน เป็นทฤษฎี
ป้าเขาเนี่ยครับ
ก้อนไม่ค่อยดี
ค่ะ
หลังจากผ่าตัดแล้วคุณป้าคงต้องให้คีโมต่อนะ
ซึ่งป้าประมาณบ่าย 3
ถึงบ่าย 3 ป้ามาสายจังเลย
มาสาย
พลอากาศตรีนายแพทย์นิติพร ธนเจริญ ท่านรองปลัดกระทรวงพัฒนา นายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์ คุณรัณพัฒน์ยั่งยืนคุณชัย
จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าปัจจุบันนะคะ
ความรักนะคะจะเป็นภาษาฮาวายนะคะ ชื่อว่าอีเดเวเรเวเรจะเล่นประกอบกับคริสตัลโบอาจจะเบานิดนึงเพราะว่า
วัฒนชัย ท่าน พลอากาศตรีนายแพทย์นิพรธนก็เป็นเกียรตินะครับแล้วเรารู้สึกซึ้ง ฟังเพลงไปสองเพลง
ท่านองคมนตรีศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย
ด้วยก็ดีใจมากที่ได้มาร่วม งานบุญในวันนี้นะครับ น้ำใจของความเป็นคนไทย อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง
2 1 เปิดบ้านแสงจันทร์ในวันนี้
นะครับสมมติคนไข้ต้องไปโดย ambulance ต่อก็จะมีรถ ambulance 16